เอาเลยครับผมก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็อยู่กับผมนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนเนี่ยมาลง rank ใน 4v4 มาตึงใน 4v4 นะครับผม โอเคก็ไปเลยครับผมเราไม่พูดมากไม่พูดเยอะนะครับมันเจ็บคอ <laughs> โอเคครับผมก็ใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับรบกวนทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยละกันนะครับผมนะโอเคก็เข้าเกมเลยละกันนะครับจะเป็นยังไงก็ไปดูในเกมพร้อมๆกันเลยนะครับ เอาเลยครับผมก็เข้ามาในตัวเกมแล้วนะครับ มาเรามาตึงกันในเกม <laughs> 4v4 นะครับผมโอเคก็ ผมจะเล่นเป็น ในส่วนของปืน Desert นะครับ
Okay.
ตรงนี้ก็แมตช์แรกนะครับได้แพ้ไปแล้วนะฮะ โอเค อยู่ไหนเอ่ย ออกมาสิ อุ้ย เฮ้ยมีตัวใกล้ผมว่ะ นี่ไงหนึ่งหัวนะครับผมโอเค ซ้ำไปครับผม เดี๋ยวนะ รูทของครับวิ่งแล้วจ้าอุ้ย เสียงตีนทำไมมันกระหน่ำจังเลย <laughs> ไหนวะ ศัตรูหายไปไหนหมดอุ้ย อุ้ย วิ่งช้าเลยแล้วกันนะครับ โอ้โหเพื่อนลาดนะครับผม โอเคปล่อยเข้าไปนะครับ เหลืออีกหนึ่งตัวนะฮะตอนนี้โอเคครับผมเรียบร้อย รอบนี้ก็เป็นฝ่ายชนะไปนะครับ อุ้ย กำลังยิงกันอยู่นะครับผม ชิบหายแล้ว ผมหลอนนะครับผมหลอนฮะตอนนี้ <laughs> โอเควิ่งไป อะไรครับเนี่ย แป๊บนึงนะครับตอนนี้ก็ งงงงงอยู่นะ โอเคครับผม1คิวเอาเลยครับ ว่ายังไงว่ายังไงว่ายังไง โอเคครับผม
Nope. Nope.
ออกมาไหม อุ้ย
Nope.
โอเคครับผม <laughs> ตายพอดี <laughs> รู้ทองครับ หัวแตก อุ้ยล่วง เลยนะล่วงเลยนะ ตายไป สวย สวย ว่าตึงเอาเรื่องนะทุกคนนะ <laughs> สำหรับแรง Heroic นะครับอุ้ย ผมติดที่หนึ่งด้วยอะ เฟิร์สนี่มันงงไอ้เฟิร์สมันงง มีตัวหรือเปล่าอุ้ย เชี่ย ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้าเฮ้ย ไม่เอาดิเฮ้ยไปแล้วจ้าอุ้ยหลังแตกหลังแตกอุ้ยหลังแตกวิ่งครับผม ใส่เกียร์มาฮะจังหวะนี้ <laughs> ไปไหนแล้ววะอุ้ย
Nope.
เฮ้ย
Nope.
Nope. เอ้ย ไปไหนละ <laughs> เอา ตายแล้วเหรอ ตายแล้วเหรอก็เก็บของเลยครับผม อุ้ยระเบิด โอ้โห เต็มเต็ม เต็มแม็กเต็มเครื่องนะครับผม ฮัลโหลเพื่อน นาย โอ้ วิ่งผ่านผมไปเฉยเลย อุ้ยขอบคุณครับ นายคือฮีโร่ในดวงใจ <laughs> โอ้โห อย่าพูดไม่ทันขาดคำเลยนะเนี่ย เอาจริง เมื่อกี้กำลังจะบอกว่า นายเป็นฮีโร่ในดวงใจนะครับ คะแนนตอนนี้นะครับ2-3นะครับ ก็ มีแนวโน้มนะครับว่าจะแพ้ในทีมฝั่งตรงข้าม <laughs> ในทีมฝั่งตรงข้ามนะครับ ตรงข้าม เมื่อกี้มันเป็นอะไรวะลิ้นมันพันกันบ่นี้ <laughs> อุ้ย เจอประตู ผมว่ามันแปลกๆทุกคน ผมว่ามันแปลกๆ ทุกคนรู้นะครับ ผมก็รู้นะครับ ว่า เมื่อกี้เขาควรจะล้มได้แล้วนะครับ แต่นี่เขาไม่ล้ม แต่เป็นผมที่ล้มเองนะครับ ทำไมเฟิร์สมันต้องมาแพ้ด้วยอ่ะ <laughs> ไม่จริง ก็เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เป็นการทดสอบการฝึกพากย์เสียงแล้วก็เล่นด้วยนะครับผมอาจจะไม่สนุกไม่ฟังไม่รื่นหูเท่าไหร่ก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมนะก็ต้องทำเสียงให้มัน <laughs> ให้มันกระแดะนิดนึงนะถึงจะน่าฟังนะครับผมนะ โอเคก็สำหรับวันนี้นะครับ มีแค่นี้เนาะยังไงใครที่ชอบนะครับฝากทุกคนด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมนะ ยังไงก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านี้ครับสำหรับวันนี้ ไปเลยจ้าบ๊ายบาย